เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำไมมันได้ Good Design Award นะครับ จักรยานพับ สิบสี่ นิ้วปึ๊บ หนึ่ง ปึ๊บ สอง กดลง สาม กดพับเข้า สี่ ชึบขึ้นมา กดพับ เตะขาตั้งลง ชึบ ล็อกเบาะปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ถึงนาทีไหมเนี่ย ไม่ถึงครึ่งนาทีก็ประกอบปั่นได้แล้วนะครับ มันถึงได้เป็น Good Design Award นะครับ ค่อนข้างจะลงตัวเลย อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวอัดให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับจักรยานพับตัวนี้เป็น ล้อ สิบสี่ นิ้วนะครับ เป็นจักรยานไฟฟ้า ตัวนี้ไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ ผมหาข้อมูลตอนจะซื้อเนี่ย หาไม่ค่อยมีเลยผมว่าอ่ะลองซื้อมาเล่นดูนะครับว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อ่าตัวนี้เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับของ sunstar เห็นไหม sunstar bike นะครับ วิธีสังเกตว่ามันเป็นจักรยานไฟฟ้ายังไงบ้างหนึ่ง มันจะมีชุดปรับ speed สอง ถ้ามันเร่ง speed ได้ตรงนี้จะบิดได้หรือจะมีตัวดันสำหรับเร่ง speed ตัวนี้ เลือกโหมดการทำงานโดยการกดสลับโหมดที่ตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้จุดหนึ่ง จุดที่สองมันจะมีชุดมอเตอร์ชุดขับ จุดที่สามมันจะมีแบตเตอรี่วิธีการดูว่า มันเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ มันก็จะมีป้ายทะเบียนป้ายอะไรของเขาเนี่ย เป็น Good Design Award นะครับ เฟรมเป็นอลูมิเนียมสังเกตจากรอยเชื่อมตรงนี้จะเป็นรอยเชื่อมเป็นเกล็ดๆใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ อ่ะพับได้ด้วยพับจุดที่หนึ่งพับจุดที่สอง นะครับ เบรกด้านหน้า นะครับเบรกก้ามปูใหญ่แข็งแรงไม่บอบบางไม่ก๊อกแก๊กนะครับ ล้อเป็นล้อสิบสี่นิ้ว ดูสเปคมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวนะ สิบสี่คูณหนึ่งจุดห้า อ่าสิบสี่คูณหนึ่งจุดห้าศูนย์นะครับล้อเป็นล้ออลูมิเนียมซี่ลวดเป็นซี่ลวดเหล็กนะครับเพราะว่ามันขึ้นสนิมอย่างนี้จะเป็นเหล็ก นะครับ ปึ๊บบันไดนี่น่าจะ ไม่ใช่เดิมๆน่าจะเป็นของจีนธรรมดานะครับ นี่ที่ตัวมัน ปึ๊บ ตัวนี้ ผมไม่รู้เขาได้มายังไงนะครับ จอดล็อกอยู่จอดนานไม่มีเจ้าของหรือมันหมดอายุอะไรยังไงผมไม่รู้ ถ้าเดิมๆมันจะต้องมีกุญแจสำหรับไขแบตเตอรี่ออกมาชาร์จนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาของ พี่ไทยหรือพี่เขมร <laughs> ตามชายแดนนี่ระดับเซียนนะครับชั้นเซียน เจาะแบตเตอรี่และ เนี่ยเห็นป่ะเห็นรอยเจาะเขาไหม เจาะและ โผล่ปลั๊กไฟออกมาสำหรับ การชาร์จนะครับเสียบชาร์จเข้าตรงนี้เลยนี่โคตรเก่ง นะครับเสียบชาร์จเข้าตรงนี้เลย อันนี้ผมไม่ได้ใช้นานแล้วนะเนี่ยครับตัวชาร์จมันนะ เอช เจ Bike ลองดูแล้วกันนะครับใครจะ เอาไปดูเดี๋ยวให้ดูสเปคใคร มีอยู่แต่ไม่รู้ว่าใช้ตัวชาร์จสเปคไหนนะครับ เห็นปะ ยี่สิบสี่โวลต์ สิบสี่แอมป์เจ็ดสิบห้าวัตต์ ลองไปดูกันเอาเองแล้วกัน ปึ๊บ ดูฝั่งนี้แล้ว ตัวนี้ก็เป็นกะโหลกแบบกะโหลกเก่านะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ นี่ด้านหลังอ่ะ เป็น V เบรกด้วยนะครับคันนี้เบรกค่อนข้างดีอ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น ดูฝั่งนี้นะครับอ่านี้เป็น เบรกเป็นก้านอลูมิเนียมค่อนข้างใหญ่ เบรกได้ดีเลยนะครับปึ๊บตัวนี้เป็นจุดพับเดี๋ยวผมพับให้ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฝั่งนี้นะครับ แกนเป็นแกนธรรมดาไม่ใช่แกนปลดนะตัวนี้เป็นจุดล็อกนะครับอลูมิเนียมผมว่าอลูมิเนียมแบบว่าไม่ได้ทำสีเลยอะอลูมิเนียมดุนๆเลยครับเปื่อยๆมาเลย ที่ปลดเบาะ ตรงนี้มาดูชุดขับใกล้ๆ ตรงนี้จะเป็นมอเตอร์แล้วก็มีเฟือง มีเฟืองอยู่ตรงนี้ มาขับแกนกลาง แล้วแกน โซ่มันจะอยู่ขอบนอกเห็นไหม ตัวนี้มันมันจะมาฟรีตรงนี้ จุดฟรีมันจะอยู่ตรงนี้เออ ล้อหลังเนี่ย เออ รู้สึกล้อหลังจะไม่ฟรี ล้อหลัง ไอ้เฟืองหลังมันจะ fix เลยเหมือนเหมือน fix ไอ้ เฟือง fix เกียร์เลยนะครับหมุนไปข้างหน้าหมุนไปข้างหลังเนี่ยไม่มีการฟรีตรงที่ตรงนี้ นะครับ จุ๊บก็ยังเป็นจุ๊บไส้ไก่อยู่นะครับรถญี่ปุ่นส่วนมากจะเป็นจุ๊บไส้ไก่ผมไม่แน่ใจว่าทำไม เขาถึงไม่ใช้จุ๊บแบบมอไซค์ ปึ๊บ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  อ่า รถจักรยานตอนแรกผมจักรยานไฟฟ้าผมเข้าใจว่า มัน มันจะปั่นให้เราเองคือกูนั่งเฉยๆแล้วก็เปิดโหมดไฟฟ้าแล้วกูก็ปรับ speed มันก็จะวิ่งวืดไปเองเลย สรุปว่าไม่ใช่สำหรับคันนี้นะครับแบบว่าบิดไปเลยก็มีนะรุ่นใหม่ๆของจีนมาเดี๋ยวนี้ห้าหกพันหกเจ็ดพันน่ะมีแต่ตัวนี้ มันจะเป็นประมาณว่า เราต้องมีการปั่น มันถึงจะ มอเตอร์ถึงจะทำงานคือเราปั่นปุ๊บมอเตอร์จะช่วยกระชาก วืดมันไม่ได้มัน เขาเรียกมอเตอร์ช่วยปั่น มันไม่ได้วิ่งไปเองอ่ะถ้าเราล็อกอยู่เงี้ยล็อกขาฟรีอยู่เงี้ยมอเตอร์จะไม่ทำงาน แต่ถ้าเราปั่นไปเนี่ย มอเตอร์แม่งจะทำงาน ผมไม่เข้าใจการดีไซน์ว่าเพื่อป้องกันอะไรหรือหรือเพื่ออะไรอ่ะ คือขากูต้องปั่นไปด้วย <laughs> มอเตอร์มึงถึงจะทำงานอ่ะ เราก็เลือกโหมดนะ มันจะรู้สึกจะมีสองโหมดมั้งปั่นธรรมดาไฟฟ้าไม่ใช้ แล้วก็ปรับอีกโหมดหนึ่งคือ เวลาเราปั่นปุ๊บมอเตอร์ช่วยหมุน รถมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นอ่ะ ถามว่าเราออกแรงไหมก็ออกแรงนะ แต่มอเตอร์มันก็ออกแรงด้วยผมจะอธิบายยังไงไม่รู้ว่ะ แต่รถมันจะวิ่งเร็วขึ้นเออเกียร์สองส่วนเกียร์สามเราก็ปั่นปั่นนิดๆแล้วก็มอเตอร์ก็กระชากแรงขึ้น รถจะวิ่งเร็วขึ้นไปอีก แต่ขาก็ต้องปั่นนะปั่นไปเรื่อย เหมือนเราต้องออกแรงแบบเป็นจังหวะนิดๆนิดๆนิดๆอ่ะ เขาเรียกมอเตอร์ช่วยปั่น มันมันจะเบาแรงลงแล้วรถก็จะวิ่งเร็วขึ้นประมาณนั้น แต่ความเข้าใจผมคือกูรถไฟฟ้ากูอยากได้แบบว่าขากูอยู่เฉยๆแล้วกูก็บิดแล้วมึงก็วิ่งไปเอง นึกออกไหมแต่อันนี้ไม่ใช่ คือมึง ต้องออกแรงช่วยกูนิดนึงอ่ะกูถึงจะทำงานเออ หลักการของไอ้รุ่นเนี้ยจักรยานไฟฟ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะครับผมซื้อมาผมก็ ไอ้ห่ามันไม่เป็นเหมือนที่กูคิดว่ะ แต่มีนะครับบางคนเขาเอาไปแปลงแปลงกล่องแปลงชุด control แล้วใส่มือบิดเนี่ย แล้วให้มันให้มันให้มันบิดวิ่งของมันเองอ่ะ ก็ทำได้นะครับแต่แต่ผมไม่กล้าทำ <laughs> ผมไม่กล้าแกะผมแกะไม่ได้แกะไม่ออกถ้าจะแกะก็คือต้องถอดน็อตมันจะมีน็อตอยู่ข้างหลังเนี่ย ถอดน็อต ถอดน็อตออก ปลดสายไฟก็ปลดชุดมอเตอร์ทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็จะเราก็จะได้จักรยานพับเบาๆ ถามว่าคันนี้เบาไหมเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดู คันนี้ผมซื้อออนไลน์นะครับตอนซื้อก็คิดในใจฮะ รถล้อสิบสี่ ล้ออลูมิเนียมเฟรมอลูมิเนียมคันเล็กๆมันต้องเบาแน่ๆเลยว่ะ อ่าเดี๋ยวมาลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ พอมาถึง ยกดู เดี๋ยวรอตาช่างล็อกแป๊บนึงนะครับให้รถนิ่งก่อน นิ่งหรือยัง โอเค ไป ยกดู ยกดูเฮ้ย สิบสี่จุดห้า นะครับล้อสิบ ล้อสิบสี่น้ำหนัก สิบสี่จุดห้า ผมว่าเฮ้ย มันไม่เหมือนที่คิดไว้วะทำไมแม่งโคตรหนักเลยนะครับ ผมวิเคราะห์ว่ามันหนักหนึ่งแบตเตอรี่ สองมอเตอร์นะครับมอเตอร์ตัวนี้อันโคตรใหญ่เลย ผมคิดไว้แล้วว่าถ้ากูซื้อมาเนี่ยแล้ว ระบบไฟฟ้ามันไม่เป็นเหมือนที่คิดไว้แล้วก็มันไม่เป็นเหมือนที่คิด กูต้องการแบบว่าบิดแล้วมึงไปเองอ่ะแต่อันนี้แม่งเสือกแบบกูต้องปั่นไปด้วยอ่ะ อันนี้คือ ยังยังขัดใจอยู่นะครับ ผมคิดว่าเฮ้ยถ้าแม่งขัดใจกูจะถอดชุดชุดปั่นตรงนี้ออก เดี๋ยวรอแบตเตอรี่มันเสื่อมก่อนนะครับค่อยค่อยถอดออกถ้ามันซ่อมไม่ได้ผมก็จะจะถอดชุดชุดปั่นเนี่ย เก็บไว้ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นจักรยาน สิบสี่ นิ้วอลูมิเนียมที่น้ำหนักเบานะครับคือผมต้องการแค่นั้นแหละจริงๆอ่ะไฟฟ้าเนี่ยผมซื้อมาลองเฉยๆว่า มันจะเป็นยังไงวะคือผมไม่เคยปั่นจักรยานไฟฟ้ามาก่อนเลยนะครับคิดในใจว่าอยากจักรยานแม่บ้านไฟฟ้าญี่ปุ่นเนี่ยเห็นมานานแล้วเป็นสิบสิบปีแล้วล่ะ จักรยานสามล้อไฟฟ้า แล้วก็สกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็มาเจอไอ้คันนี้ไฟฟ้า เอามาลองดูดิระบบมันจะเป็นยังไงวะ สรุปแล้วก็เลยรู้นะครับว่ามันไม่ใช่แบบว่าบิดแล้วไปเลย มันมันมันต้องปั่นแล้วมันก็ มันปั่นปุ๊บมันก็ช่วยกระชาก มอเตอร์ก็ช่วยกระชากให้รถวิ่งเร็วแต่พอเรา ขาเราต้องปั่นตลอดอะ พอเราหยุดปั่นปุ๊บ รถมันก็กลับมาหนัก <laughs> เฮ้ย มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มัน อ่ะมาลองพับให้ดูนะครับ สมมติถอดระบบไฟฟ้าทิ้งไปแล้ว กลายเป็นรถพับอย่างที่ผมอยากได้ คือผมอยากได้รถคันเล็กๆมาครับคือมีคันใหญ่ๆเนี่ยเต็มบ้านไปหมดแล้ว อยากได้คันเล็กๆมาใส่รถ พับนะครับเวลาไปนู่นไปนี่ พับคอ ปลดฝั่งนี้นะครับปลดออก ปลดปุ๊บ ล็อกสลัก ปลดออกอย่างนี้ ก็พับกลางลำตัว จริงๆ เดี๋ยวจะต้องเอาบันไดพับมาใส่นะตัวนี้บันได กิ๊กก๊อกนะครับ แล้วก็ถอดเบาะออก เบาะเดิมก็เป็นเบาะแบบว่า โคตรใหญ่โคตรนิ่ม ประมาณนี้นะครับ พับแล้วก็จะเล็กมาก เนี่ยมันหนักมอเตอร์จริงๆอ่ะมอเตอร์แม่งหัวทิ่มลงไปเลย โอเคนะครับก็ สวยหรู เดี๋ยวรอแบตหมดก่อนเถอะจะถอดชุดพวกนี้ทิ้ง <laughs> โอเคนะครับถ้า อ่าตัวนี้แนะนำถ้าใครซื้อมาแล้วแบบว่า มัน ชุดไฟฟ้ามันเจ๊ง หรือเขาขายแบบว่าชุดไฟฟ้าไปซ่อมเองแล้วขายในราคาถูกๆแบบ สองสาม พันนะผมแนะนำว่าซื้อเลยนะครับ ถ้าราคานี้ได้ครับ สามพัน ไม่เกิน สามพันห้าร้อย แล้วไฟฟ้าพัง ผมถือว่าแจ๋วเลยนะครับ ดูแค่เฟรมกับกับกับล้อ แล้วก็น้ำหนักมันน่าจะเบาถ้าถอดชุดไฟฟ้าทิ้งเราจะได้จักรยานล้อสิบสี่ที่ งานเชื่อมงานประกอบค่อนข้างดีเบรก หน้าเป็นก้ามปูเบรกหลังเป็น V เบรกนะครับ และด้านหลังเนี่ยถ้าใคร มีความสามารถมีอะไร เอาไปใส่เกียร์ดุม มันจะเป็นจักรยานสิบสี่นิ้วที่แบบว่า perfect เลยนะครับตัวนี้ถ้าใครหามาได้ราคาถูกๆชุดไฟฟ้าไม่มีก็ได้ถอดทิ้งแม่งเลยถึงมีมันก็ปั่นแล้วมันขัดๆอ่ะ มันยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ สำหรับชุดไฟฟ้าตัวนี้นะ อ่ะผมรีวิวให้ดูแล้วนะครับน่าจะมีประโยชน์ สำหรับคนที่กำลัง หาตัวนี้เล่นอยู่ ไม่ต้องสนใจไฟฟ้า ซื้อแต่ตัวรถมา ถ้าอยากได้รถล้อสิบสี่เฟรมอลูผมถือว่าแจ๋วเลย แต่ถ้าใครอยากไปเล่นไฟฟ้า ผมว่าไปเล่นของจีน รถไฟฟ้ารถสกูตเตอร์เลย มันก็ไม่ตอบโจทย์อยู่ดีอะ ไอ้พวกสกูตเตอร์จีน รถไฟฟ้าจีน มันจะเป็นเฟรมเหล็กราคาหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆ แล้วก็ชุดไฟฟ้ามันก็เทอะทะ และยกมานี่มันก็โคตรหนัก มันก็ไม่ต่างกันนะครับ รถไฟฟ้า แล้วจะเอามาพับเพื่อพกพาเนี่ย มันยังไม่ตอบโจทย์สำหรับจักรยานนะ มันจะตอบโจทย์สำหรับพวกสกูตเตอร์แต่สกูตเตอร์ มันก็ต้องยืนอีกอะ หรืออีกแบบหนึ่งเป็นสกูตเตอร์นั่ง สกูตเตอร์นั่งถ้าเป็นคันเล็กๆพกพาได้ มันก็ไม่เต็มที่ล้อเล็กแบตไม่ค่อยอึด วิ่งได้นิดๆหน่อยๆกิ๊กก๊อกก๊อก การ balance ไม่ดี ตกหลุมตกบ่อ เลี้ยวนิดเดียวก็สะบัดล้มแล้ว สกูตเตอร์ก็ต้องเป็นสกูตเตอร์ที่คันใหญ่เทอะทะหนัก มัน รถไฟฟ้า มันยังเป็นงูกินหางอยู่นะผมว่ามัน มันยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ สำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าและเอามา พับพกพา ความคิดผมที่ผมซื้อคันนี้มาก็คือ กูจะขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นรถตู้กูอยากพก พกจักรยานหรือพกสกูตเตอร์ไปด้วยคันนึงเนี่ย คือเอาไปนั่งตักหรือเอาไปแบบขึ้นรถไฟฟ้าแล้วยืนอยู่ข้างๆเนี่ย อันไหนมันจะตอบโจทย์ที่สุดตอนนี้ผมยังหาไม่เจอนะครับ ยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอ อย่างที่บอกถ้าจะเอาคันเล็กๆคันเล็กๆก็มีพกพาได้ แต่มัน balance ยังไม่ดีแบตยังไม่ค่อยโอเค นะครับ ขับยังไม่ค่อยสบายส่วนคันที่ขับสบายเสถียร smooth คันมันก็ต้องใหญ่แล้วก็แพงด้วย รอต่อไป <laughs> รอ คนที่ดีไซน์ระบบดีๆราคาลงมาถูกๆนะครับณวันนี้รถไฟฟ้าพกพายังไม่ตอบโจทย์นะครับคลิปนี้ก็ให้ดูกันเต็มๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้ เฉพาะตัวรถ ตัดระบบไฟฟ้าทิ้ง เป็นผมผมซื้อแต่ ถ้ามาเป็นรถไฟฟ้าแล้วมันเป็นไฟฟ้าแบบนี้ ไม่ไม่ค่อย work ตัวนี้ผมได้มา อยู่ใน rate ไม่เกิน หกพัน นะครับ ห้าพัน กว่าไม่เกิน หกพัน ถือว่าแพงอยู่นะ แพงอยู่แพงอยู่ ถ้ามาแล้วมันตอบโจทย์ที่ผมต้องการบิดวืดบิดวืดเนี่ย ห้าพัน หกพัน ไม่แพง แล้วได้รถไซส์เล็ก แต่มาแล้วมันเป็นแบบนี้ผมว่ายังแพงอยู่นะครับถ้าได้ สามพัน แล้ว อยู่ใน rate สามพัน แล้วชุดไฟฟ้ามันเสียถอดทิ้งแม่งเลย นะครับถอดขายเป็นอะไรก็ได้แล้วได้แต่เฟรมเปล่าๆ สามพัน ล้อสิบสี่ได้ขนาดเนี้ย ซื้อเลยนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคนที่ลังเลอยู่เอ๊ะมันยังไงอะไรยังไงนะครับมันก็ ค่อนข้างละเอียดพอสมควรแล้วผมไม่ปั่นให้ดูนะ ปั่นให้ดูมันก็บอกความรู้สึกไม่ถูกอะ ลองเองกันแล้วกัน <laughs> คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ อ่ะอีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เอ้ย อยากได้อ่ะ ไม่ซีเรียสแพงไม่แพงอะไรยังไงแต่อยากรู้ว่า แบตเตอรี่มันอยู่ได้นานไหม ชาร์จครั้งหนึ่งชาร์จกี่ชั่วโมงแล้วมันวิ่งได้กี่ชั่วโมง ผมบอกเลยรถพวกนี้อย่าไปถามสเปคตรงนั้นเลยนะครับ ยิ่งมือสองอย่างนี้ด้วยฐานข้างในเนี่ยมันกี่ปีกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้แบตเตอรี่มันสักสองปีไม่เกินสามปีคือสุดๆแล้ว แต่สภาพเนี่ยค่อนข้างเก่าแล้วกว่าจะมาถึงมือเราเนี่ยโหแบตแม่งคงแบบต้องนานมากๆแล้วนะครับ แบตเตอรี่ ชาร์จกี่นาทีใช้ได้กี่นาที ผมตอบไม่ถูกนะครับคือหมดผมก็ชาร์จมีผมก็ใช้แบตหมดผมก็เอาตีนปั่นไปธรรมดานะครับพวกนี้อย่าถาม แม้แต่ถามทางร้านเอง ร้านมันก็ตอบมั่วๆส่งๆมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปซีเรียสเรื่องแบต ว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหนชาร์จหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับความสดใหม่ของแบตนะครับเราไม่รู้เลยร้านที่ซื้อมาก็ไม่รู้เพราะมันก็ซื้อมือสองมานะครับกว่าจะมา ออกจากโรงงานมาถึงผู้ใช้จากผู้ใช้ญี่ปุ่นมาถึงไทยจากไทยกี่ทอดก็ไม่รู้กว่าจะมาถึงเราโอ้โหแบตแม่งกี่ปีกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้นะครับ อายุการใช้งานมันเราไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับเพราะฉะนั้น ชาร์จเต็มกูก็ใช้ไปแบตหมด กูก็มาชาร์จแค่นั้นนะครับแต่อย่าไปถามว่ากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงชั่วโมงอะไรยังไงตอบไม่ได้หรอกครับ เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากได้แล้วซีเรียสเรื่องแบตมันนานไม่นานแค่ไหน ไม่มีใครตอบได้หรอกครับ มาดูโหมดการใช้งานสักหน่อยแล้วกันนะครับมี off on นะครับปึ๊บกด on เดี๋ยวนะนี่ ไฟแสดงสถานะถ้ามันแบตมันเต็มรู้สึกมันจะมี สามขีด นะครับทีนี้ตัวนี้คือ on แล้วเวลาเราปั่นเนี่ย ได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานไหม มันต้องปั่นไปด้วย ทีนี้อันนี้คือ เกียร์เกียร์สองเกียร์หนึ่งก็คือเกียร์ธรรมดาแบบแบบ off เกียร์สองคือ on อันนี้จะเร็วเร็วในระดับหนึ่ง ต้องปั่น มอเตอร์มันถึงจะวืดวืดวืดไปด้วย อ่ะทีนี้ถ้าต้องการให้แรงอีกปรับกดเป็นตัว T นะครับ ตัว T ปุ๊บ ปั่น เนี่ยมันจะวืดวืดเร็วเลยนะครับเนี่ย เนี่ย มอเตอร์มันกระชากเร็วเลยอ่านี่คือเกียร์สามประมาณนั้นแล้วก็ off อันนี้เป็นเกียร์สองถ้าเราต้องการแบตจะหมดแล้วเราก็กด off ปั่นธรรมดา ก็ประมาณว่ามันก็มีสามเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งคือไม่เปิด เกียร์สองกด on นะครับมอเตอร์จะช่วยปั่นระดับหนึ่งพอต้องการให้มันขึ้น top speed กด ตัว T นี่แรงสุดคือสามเกียร์ปรับมาเกียร์สองปรับมา off นะครับประมาณนี้วิธีการเล่น